ไม่กล้าพูดตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ
นะนะเขาเขาไม่เคล็ดแล้วมีเคล็ดครับ
เขามีเคล็ดมีเคล็ดเดี๋ยวเปิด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 โอ้นี่มีตัวใหญ่นะครับนี่เคล็ดลับตัวนี้คุยได้แล้วเนาะ
ครับอ่าเปิดเปิดได้ดูเลยอ่าเออ
ตัวนี้คุยได้แล้ว โอ้คุยโอเค เยี่ยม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 แน่นอนแน่นอน ก่อนจะเริ่มจับปลา ครับตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะ ปล่อยให้มีการจับปลากันเกิดขึ้นนะครับเริ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าทางคณะกรรมการได้ จำหน่ายบัตร หมดเร็วนะครับจะเลื่อนจาก สิบนาฬิกามาเร็วขึ้น ตอนนี้ทางผู้ใหญ่บ้านก็ประชาสัมพันธ์แล้วนะครับว่า เหลือเวลาประมาณเจ็ดนาที ให้ทุกท่านนะครับเตรียมอุปกรณ์ในการหาปลาให้เรียบร้อยให้พร้อมสังเกตว่า เซียนปลาทั้งหลายเขาจะยืนขึ้นนะครับแล้วก็ ทำการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเตรียมแหไว้ในมือนะครับ เตรียมที่จะลงอย่างเดียวนะครับดูข้างหน้านู่น ทุกคนยืนขึ้นนะครับเหมือนเป็นการนัดหมายกันไปเลยนะครับตอนนี้ ถึงเวลาก็จะมีสัญญาณพลุนะครับแล้วก็ จะทำการ ปล่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วครับตอนนี้โอ้นี่โอ้เสียงพลุดังขึ้นแล้วครับนี่เป็นสัญญาณเตือนว่าหวานได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครจะได้ปลาก่อนกันนะครับ ลุ้นเลยนะฮะ นี่ตอนแรกก็เจอเลยนะครับนุ่นสันรา <laughs> นี่ ใครจะได้ปลาตัวแรกมีรางวัลด้วยนะครับนี่ เขาบอกว่าปลาดุกนะครับท่านไหนที่ได้ปลาดุกตัวแรกมีรางวัลให้เลย เริ่มลงมือแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะค่อยเก็บตกกันว่า ใครจะได้ปลาใหญ่ปลาเล็ก นะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศต่างๆรอบสระก่อนนะครับ โอ้ยังติด <laughs> โอ้เราอุตส่าห์จะรอลุ้นปลา เจ็บสันราอยู่ครับเจ็บสันราอยู่ ดึงมาละดึงมาละ ดึงมาแล้วครับดึงมาแล้ว ดึงมาแล้วครับเดี๋ยวจะดูกันว่าได้ไหม <laughs> โอ้กิ่งไม้เยอะเลยครับนี่ แห่แรก โอ้ได้ปลาอยู่ครับแต่ว่า นี่สิ่งที่ได้มาคือสันราด้วย <laughs> แต่ก็จะมีแผนกเก็บนะครับแผนกวาน ท่านนี้ก็เอาแหมาสองปากนะครับ นี่ต่างคนต่างสารวนกับการหาปลานะครับ บางคนก็ แหแรกได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ก็เหมือนที่ท่านเห็นช่วงแรกตอนนั้นก็ว่าจะเห็นมาก็มีแต่กิ่งไม้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปรอบๆสระกันเนาะ โอ้โห
มาเลยมาเลยฮะ
เดี๋ยวมาดูปลาครับดูปลาครับ นี่ครับ
เจ้าของรางวัลรอแล้วเจ้าของรางวัล เจ้าของรางวัลใจร้อนฮะใจร้อนนี่อยากจะแจก
ดูคุณพี่นิดก็ได้เยอะมากเลยครับเนี่ย
อยากจะให้แล้วปลาดุก มารับที่กองอำนวยการเลยครับ
พี่นิดพี่นิดพี่นิดมองหน้าพี่นิดมองหน้า
โอ้โหเดี๋ยวปลาเลย
เนี่ย
โอ้ปลาเลยปลาดุกปลาขาวปลากด
ทางนี้มีกำลังใจด้วย <laughs> เราจะได้ปลาเยอะแน่นอน <laughs> นี่ครับมีแผนกรอเก็บปลาครับ
ครับโอ้โห ก็เสียใจด้วยครับ
สนุกสนานนะครับสองปีแล้วที่ไม่ได้หว่านตรงนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าใครจะได้ปลาใหญ่กันเนาะ
โอ้โหนี่เซียนปลาตัวจริงเลยเลยจับปลามือเปล่าไม่ต้องใช้
เชียร์หรือมาจับปลาลูก
มามาเชียร์
ฮะมาเชียร์มาเชียร์หรือมาจับปลาเชียร์ใครเชียร์ใคร <laughs> นี่ รูปหล่อเลยครับวันนี้ มาใส่แว่นดำอย่างเท่เลยครับ
ไปจัน
มีพนักงานข้างบนด้วย เราเก็บปลา <laughs> โอ้นั่นได้แล้วครับนุ่น อย่าอย่าอย่า โอ้นี่นี่
มึงห้ามปล่อยปลาลงน้ำนะ
ตัวใหญ่ด้วยครับตัวใหญ่ด้วยโอ้สุดยอดเลย
เอาข้างบนความ
เฮ้ยขบวนขบวนขบวนเดี๋ยวดินตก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 
ดึงมาแบบเงียบ
ไป จะปรับกี่ปรับกี่เลย
ก็เป็นการผ่อนคลายนะครับ อากาศร้อนๆแบบนี้มาลงเล่นน้ำนะครับแถมได้ปลาไปรับประทานกันด้วยนะฮะ มีความสนุกสนานด้วยผ่อนคลายด้วยเป็นกีฬาประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับการจับปลา สิ่งสำคัญนะครับคือรายได้ทุกบาททุกสตางค์เราจะเอาไปเข้าในกองกลางของหมู่บ้านนะครับของชุมชน เพื่อที่จะพัฒนาแหล่งน้ำตรงนี้นะครับต่อไปนะครับ หลังจากที่จับตรงนี้เสร็จเขาก็จะปิดนะครับ ปิดให้ ปลาวางไข่นะครับ ถ้าใครมาจับนอกเหนือจากการที่จะเปิดให้จับก็จะ ถูกดำเนินคดีก็ว่ากันไปเนาะ นะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นข้างๆเดินรอบๆสระกันก่อนนะครับ อันนี้มาเชียร์หรือมาให้กำลังใจ <laughs> เอาหัวหน้าเห็นยังหัวหน้า เห็นยังครับ
ย่านย่านย่านเขาย่านเขาได้เลื่อน
เป็นใครเลื่อนดิได้
หารางวัลครับวันนี้หารางวัล
ได้ได้จ่ายตังค์ยัง
ไม่ไม่จ่ายผมแอบ
เอฟมา
ผมมุดมุดดินผมดำดินมาครับ
เอฟมาจากข้างหลัง โอ้แน่นอนแน่นอน
ไม่จ่ายเลยครับ
โอ้ย มีเสื้อชูชีพด้วย
พร้อมครับพร้อม
โอเคนะครับเราจะดูไปเรื่อยๆกัน
ซุ่มไว้ก่อนนะครับ อ๋อปลาดุกปลาดุกอยู่ไหนเด้อมารับรางวัลด้วยนะ ขอบคุณไอติมนะไอติมนะที่มาซื้อบัตร ซื้อมาแล้วนี่ฮะปลานิลนะมาชั่งกิโลไว้เนี่ยตัวใหญ่ๆครับนี่มาแล้ว โอ้โหนี่ โอ้โห เอาใส่ใส่ใส่ถุงไว้เลยใส่ถุงไว้เลยใส่ถุงไม่ต้องออกมาเออเนี่ย เออ โอเคชั่งกิโลเลย นี่จะถ่ายเหรอ
นะครับโอ้ระวังเด้อมัวแต่ดูปลาลืมดูลูกดูหลานเด้อ นี่นะครับเป็นการพักผ่อนหย่อนใจในครอบครัวด้วยนะครับมาจับปลาด้วยนะครับกิจกรรม หน้าร้อนวันนี้เนาะ
โอ้ตาโนตรเอ้โนสวะแล้วโน
แผนกเก็บปลาก็แต่งตัวดูดีหน่อย <laughs> แผนกลงน้ำก็อีกต่างหากนะครับนี่ <laughs> ไม่กล้าพูดตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ
นะเขาเขามีเคล็ดแล้วคือเคล็ดครับ
เขามีเคล็ดมีเคล็ดเดี๋ยวเปิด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 โอ้นี่มีตัวใหญ่นะครับนี่เคล็ดลับตัวนี้คุยได้แล้วเนาะ
ครับอ่าเปิดเปิดได้ดูเลยอ่า เคล็ดลับเคล็ดลับ
ตัวนี้คุยได้แล้ว
คุยกันแล้ว
โอ้คุยโอเค เยี่ยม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 แน่นอนแน่นอน เดี๋ยวไปดู YouTube เอานะจ๊ะโอ้นี่แผนกเก็บเนาะ เอามากี่ปากครับวันนี้เห
หลายอยู่ค่ะ
เยอะเลยครับนี่ โอ้ระวุ่นเลยมือไตรปิงปุ๊บ <laughs> นี่
โจตะตี
โอ้ทางนู้นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับหนูรอแผนกเก็บเหมือนกันครับนะ
อะไรไม่รู้สง่า
<laughs> สง่าเลย
ตัวสงะเลยอย่างนี้เนี่ย
ได้ปลาสองตัวตรงนั้นมีแต่สันรา
เพราะไม่มีใครหวานตรงนั้นเลย
<laughs> นี่ นี่แหละครับความสนุกสนานนะครับดวง
เดี๋ยวจะดวงใครจะโดนไม่โดน
เนาะ
ครับ
มันบอกไม่ได้หรอกเนาะ
ครับ
<laughs> บางคนลงแล้วได้ปลาใหญ่เลยก็มี
อืม
เออ นู่นนะครับ แต่ละทีมมาเขาจะมีคนมารอเก็บทุกทีมเลยฝั่งนู้นก็มีครับนู่น
อืม
เออ อย่างน้อยคนหนึ่งก็ต้องสองสามแหแล้วเนาะสองสามปากกันเนาะ ปากเดียวเอาไม่อยู่หรอก ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมในวันนี้นะครับ วันนี้ก็ขอปิดคลิปไปก่อนนะครับเนาะพบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวไปหาปลาก่อนครับผมสวัสดีครับ
โอ้ตาเลยเจ็บร้อยตาเลยสว่างเลยตาเนี่ย